สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ แม่แหลมเผาเรียบร้อย แล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ หน่อไม้ที่เผาเมื่อวาน ต่อไปนี่กะ เรามาซอยเลยค่ะ ซอยคือเป็นเส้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 น ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้กลิ่นจะหอมหอมเหมือนข้าวโพดนะคะ หอมเหมือนข้าวโพดที่เราเผาทั้งเปลือกแบบนั้นแหละ แต่ว่านี่จะเป็นกลิ่นของหน่อไม้นะคะ กลิ่นของหน่อไม้จะผสมกับกลิ่นเปลือกหน่อไม้ที่แม่แหลมเผาเมื่อวาน ถ้าใครที่ได้ดูคลิปของแม่แหลมเมื่อวานก็คงจะเห็นละค่ะวิธีเผาคือแบบนั้น แล้วก็จะทิ้งไว้1คืนนะคะ ทิ้งไว้1คืน เพื่อให้อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา อาจจะทำแบบนั้น พอรุ่งเช้ามานะคะ เราก็มา เอาเปลือกออกนะคะ เปลือกออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แบบนี้ค่ะ ตรงไหนที่มีรอยไหม้ๆแล้วก็จะ เอามีดเลาะออกนะคะ ทีนี้มาดูวิธีซอยนะคะแบบนี้เนาะ มาค่ะ มาดูวิธี มาเบิ่งวิธีซอยนะคะนี่ ทำไปแล้ว ทำไปได้แล้ว เนี่ยค่ะ นี่มาดูหน่อใหญ่ เข็มของเราจะเป็นเข็มเล็กนะคะ ก็เลยจะช้า ปกติจะเป็นเข็มเบอร์ใหญ่กว่านี้ นี่ค่ะ เข็มเบอร์เล็ก ก็จะแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่น ยังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่า อันนี้น่าจะแข็งเกินไป แข็งเกินไปแล้วก็ตัดออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มา อันนี้ยาวเกินไปตัดออกนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเส้นหมี่ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน่อไม้เผา แล้วก็เอามาซอยแบบนี้แหละค่ะ ซอยแล้วก็เอาไปซุปนะคะบัดนี้ ขั้นตอนซุปก็อธิบายไปก็คือละไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ละเอ็ดคลิป เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะ วิธีซุปให้ดู แต่ว่าวันนี้ก็คือ อันนี้นี่จะเอาไปฝากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ เป็นหน่อไม้ที่เอาเผานะคะ แล้วก็นำมาซอยนะคะ ปะไว้คืนนึง แล้วก็มาซอยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุง ขั้นตอนการใส่ถุงนะคะ หน่อไม้นี่จะเป็นอะไรที่ถ้าโดนมือเรานะคะ ถ้ามือจับจะบูดเร็ว แต่ถ้าเราใช้อย่างอื่น ใช้เหล็กคีบคีบนะคะ ก็จะไม่บูดง่ายนะ จะอยู่ได้หลายวัน เห็ดก็เหมือนกันนะคะ เห็ดต่างๆ นี่ถ้าเราใช้มือจับนี่จะบูดเร็ว ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ คือพิสูจน์มาแล้วนะ เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงค่ะ ก็มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน่าจะยังไม่จืดดีเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำยังไม่แห้งดีเลย รีบไปค่ะ ก็เลยเอาประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่ถุง
อยู่นี่ไหม
เรียบร้อยนะคะ พร้อมส่ง จะไปแล้วล่ะค่ะ จะไปส่งที่สกลนคร
ไปส่งที่สนามบิน
นี่นะคะ นี่คือหวาย หวายด้วยค่ะนี่นะ ไม่ใช่หน่อไม้ นี่ก็เป็นหน่อไม้นะคะ ที่ทำเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ซอยนั่นแหละค่ะ หน่อไม้เผาแล้วก็เอามาซอย นี่นะคะ จะทำเป็นถุงเล็กๆ แบบนี้นะคะ จะได้ซุปกินทีละถุงทีละถุงเก็บไว้ได้นานค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนอันนี้จะเป็นหน่อไม้นึ่งนะคะ
เขาเอิ้นหน่อไม้อาร์ต
ก็เมนูหน่อไม้นึ่งสิ ไม่ได้อัด
เอาการนึ่ง
นี่แหละค่ะ ต้องเอาไปต้มอีกนะคะ เพราะว่าเรานึ่งแค่ให้ไม่เสีย
พอมันมาด
ต้องต้มอีกนะคะ เวลาจะกินเนาะเราก็จะไปส่งให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่รัตนา มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยบ้านเราเองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะไปสกลแล้วล่ะค่ะ
ไปสกลนคร
สวัสดีค่ะ